เสียงกรีดร้องจากห้องพยาบาลเก่า มีตำนานเล่าว่าที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดมีห้องพยาบาลเก่าที่ถูกปิดตายมานานหลายปีไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย เพราะเคยมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งป่วยหนัก และเสียชีวิตอย่างลึกลับในห้องนั้นตอนกลางคืน ตั้งแต่นั้นมานักเรียนและครูที่อยู่ดึกๆมักจะได้ยินเสียงกรีดร้องเบาๆดังออกมาจากห้องพยาบาลทั้งที่ไม่มีใครเข้าไปใช้ห้องนั้นอีกเลยบางคืนเสียงนั้นจะชัดเจนมากจนทำให้รอปอภอต้องไปตรวจดูแต่ไม่เคยพบอะไรนอกจากอากาศเย็นเฉียบกับเตียงเก่าที่เหมือนเพิ่งมีคนเพิ่งลุกไป เรื่องยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก เมื่อมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งลองท้าทายกันแอบเข้าไปในห้องนั้น ช่วงค่ำพวกเขาเห็นเงาผู้หญิงสวมชุดนักเรียนมัธยมยืนหันหลังอยู่หน้ากระจกพอเธอหันมา หน้าของเธอเต็มไปด้วยเลือดและดวงตาไร้ลูกในตา เด็กกลุ่มนั้นวิ่งหนีกันกระเจิง และหนึ่งในนั้นเป็นลมจนต้องเข้าโรงพยาบาลจริงๆ หลังจากวันนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ห้องพยาบาลเก่าอีกเลย